อย่าปิดน้องรีเพย์มันจะลบไปเรื่อยๆเนาะ มันลง cloud หรอกมันไม่ได้ ลงเนื้อที่คอมเราที
เปิดแล้วเนี่ย
เนี่ยยัง
ตอนแรกผมเปิดแต่เดสแคม
ไม่เห็นทีเนี่ยมันยิงพี่ซะแล้ว ดูนะ อ๋อ ลืมไปว่าพี่ดูตัวเอง อ๋อต้องดูสดสดพี่ได้อะถ้า เออ
พี่โดนดูได้เรื่อยๆป่ะดูต่อได้ป่ะ
ได้ต่อเพราะว่าพี่ดูจากน้องได้อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไอ้นั้นก่อน รายงานผู้เล่นก่อน อย่างแรกเพื่อนมันเลย ไอ้นี่ รายงานเนี่ยไปที่ J แล้วก็รายงาน สงสัยครับโกงครับ สามมันเลย
สี่อันเลย
ไม่สี่มันไม่ใช่ไม่ได้ความเร็วผิดปกติ เอ้ยแล้ว
โอ้ยผมกดสี่อันอะเวลารายงานกดแม่งหมดอะ เผลอแม่งโดนหมด
นี่ตัวนี้ด้วย โซมมันยังกับซอมบี้อ่ะอดอยากไปจากไหนเพื่อน
นั่นแหละลองเล่นต่อเดี๋ยวดูตัวที่มันไปยิงต่อไปอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยว ซีคอมด้วย รายงานให้หมดแม่งกวนตีน ไอตัวนี้แหละตัวดีเลยตัวแดงเนี่ยพี่ยิงลูกซองโดน
นี่มัน ไอ้ ไอ้นี่ชื่อเดียวกันทั้งตี้ป่ะเนี่ยชื่อหน้า เป็นแก๊งเลยอะแก๊งโปร
ไม่รู้ <laughs> ตาลกากากาก้าตาลกากา99 report อะ แป๊บนึง report ได้ครบ ครบเลย เดี๋ยวขอ ไปดูก่อนหน้านี้ ปุ๊บ โซมันหนุกเลยนะ ไหนมันอยู่ตรงไหน พี่ยังวิ่งมาไม่ถึงที ถึงแล้ว แป๊บนึง นี่ เนี่ย ถ้าพี่ปลดปุ่มดูเนี่ย ปล่อยสีให้ดู
อืม
เนี่ยนะ พี่ว่าไอ้
วิ่งมาเลยอะ
ตัว C คอมอ่ะ C คอมอ่ะโปร C คอมอ่ะโปร
เออซีคอมมันแน่นอน
แน่นอนโดน
ผมก็โดนในซีคอมนี่แหละ
ดูอ่ะยังไม่เห็นทียิงแล้ว
เออ
เฮ้ยอ๋ออันนี้ เฮ้ยล็อกเป้าอ่ะล็อกเป้าอ่ะตัวนี้ล็อกเป้า
มันล็อกตัวผมมาเลย
ตัวนี้ล็อกเป้าอ่ะมันไปยิงน้องอ่ะแต่มันคิดว่าน้องอยู่ตรงที่รถ
เออใช่
โปรคู่เลยอ่ะโปรหมดยกแก๊งอ่ะ
เออ
โปรยกแก๊งอ่ะ
เห็นชัดเลยแม่งโปรล็อกประตูผม
เมื่อกี้พี่งงเลยมันยิงใครวะ มันคิดว่าน้องอยู่ตรงนั้นแหละ จริงๆน้องอยู่นู่นอยู่อีกเมืองนึงนู่น
โหลุมโดนโดโดโด
ดูมันลุม
ผีดิบปะเนี่ย
ต้องโดนแล้วมึงอ่ะ ต้องโดนแล้ว
เดี๋ยวดูตัวต่อไปที่มันยิงนะ ดูได้ปะดูต่อได้ปะ
ต้องดูซีคอมอ่ะซีคอมนี่ชัวร์สุด ซีคอมนี่ชัวร์สุด
เออเดี๋ยวดูไอซิงคอมยิงตัวต่อไป กอได้ปะ
เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่จะดูว่ามันไปยิงใคร
เออมันมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ล่างเนินอ่ะ
พี่เรียกเพื่อนด้วย
นี่เรียกเพื่อนด้วย
เรียกเพื่อนด้วย
แต่ว่า เดี๋ยวดูมันขึ้นเขานะ
มันเห็นแล้วมันเห็นน้องแล้วนี่มันเงิดดูน้องเนี่ย
แต่มันไปยิงไอ้ชื่อเหลืองก่อนเว้ย
เออ
รอดูตอนมันยิงชื่อเหลืองนะ
นี่คือกล้องมันนะ
อ่า
นี่คือกล้องมันนะ มันเห็นน้องแล้วนะมันหันดูแว็บนึงนะ
เออ
สโลว์หน่อยสักแน่ๆมันหันน้องดูน้องเมื่อกี้ได้เห็นยัง
เออเห็นเห็น
หันดูน้อง ไอ้นี่ก็งง
ดูมันยิงดูมันยิงไอ้สีเหลืองนะโคตรมันเห็นสีเหลืองได้ไงดีกว่า สีเหลืองมาอย่างไกลอ่ะ เห็นหมดอะ
ดู เพื่อนก็โป้
เอ้ยมันรู้เลย
ดูอ่ะ
ไม่ได้เออ
ดูอ่ะเห็นได้ไงอ่ะ เดี๋ยวดูนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยแต่ ไม่เออเด๋ยวมันหันไปยิงอีกตัวหนึ่งก่อน
ชัดเลยนั่นแหละชัดเลีย
ก่อนยิงผม
เมื่อกี้มันยิงน้องแล้วแต่ว่าน้องอยู่เนินไงมันไม่ติดไง
ใช่มัน มีตัวข้างหลังมันด้วยเดี๋ยวดูนะ
อ๋อข้างหลังนี้คือถ้าน้องตายก็จบอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยดูมันยิงนะ
นี่พี่สโลเป็น 0.5 แล้วนะ
นะดูมันนะ
โอ้โห
ดู
โอ้โห
เข้าทุกเม็ดอ่ะ
โอ้โหเขาทุกเม็ด
เหมือนคนคุมปืนเก่งๆเลย
โอ้โห
เนี่ยดูดิดูดิ
โอ้โหโอ้โห
ตอนเนี้ย
โอ้โหโอ้โห สีคอม
เออแล้วมันหันมายิงผมด้วยสกา
ไม่เบอร์ริวเนาะอ๋อสกาเออ
เดี๋ยวดูมันเปลี่ยน เนี่ยสกาเออแล้วแม่งเข้าทุกเม็ดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเห็นได้ไงเห็นได้ไง กูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ
กูยังมองไม่เห็นเลย
เนี่ย
โอ้โห
เข้าหมดอ่ะเข้าทุกเม็ดอ่ะดูดิ
ยังมองไม่เห็นเลย